น้ำท่วมมาเข้าไปเจอปลาช่อนตายปะ เจอปลาช่อนตายเลยตอนน้ำท่วม ลอยตายอ่ะ เข้าไปกับพี่โอ๊ตอะที่เจอ ช่อนลอยตาย
ตกตั้งนานแล้วเพิ่งมาถ่ายคลิปเจริญ
ไม่หย่อนไปหย่อนเข้ามาอีกมาอยู่ตรงกลางไหมครับ
นั่นแหละ
ปลาตีนนี่วะ เดี๋ยวเข้าไปตกในนู้นเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว เข้าไปตกในนู้น
ก็ได้
ที่มันทงคันใหญ่ไว้
นะ
ที่มันตกคันใหญ่ไว้ ที่ทงคันใหญ่ไว้ ไอ้วันนั้นที่เข้าไปเจอ
อ๋อกูไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ธงคันโคตรยาว
ไอ้ทายยังไม่เห็นนะ
ทำไม
ยาวไอ้ชิงเหลียวมึงอ่ะ
เอาดี
เบ็ดธงอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ยกูเอง
สองรอบได้ไอ้เหี้ยไปกลับตรงนั้น
เอาวิ
เอากบยางตัวใหญ่นะไม่ต้องตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวจะเสียดายเอา
วันนี้ก็มาตกปลาสลิดกันนะครับ ผมได้ไป9 แต้มแล้วลืมถ่ายคลิป คลิปนี้ไอ้คลิปเก่าไอ้หมายนี้ที่ว่า พายเรือเก็บเหยื่อพายกุหมังอะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปหาย
ไปแล้วไปแล้วแล้ว
ไปอย่างนี้นะครับ
มันต่อแล้วนะครับ เอาอุ้ยหลุด
โอ้ นะ
เหี้ย ตอนแรกอะอะไรวะได้ตั้งถ่ายตอนแรกถ้าถ่ายตอนแรกอะถ่ายนานๆได้คลิปได้หลายช็อตละ
ลงไปมากินเลยนะครับ
ต่อแล้วต่อแล้ว
เราจมนะครับค่อยนี่
เดี๋ยวเข้าในหมาย
โอ้ยจมปุ๊บสายตึงผึกมาเลยอะ น่าจะใหญ่
เอ้ยพายแล้วนะเดี๋ยว ไหนนะเห็นปะ เนี่ย
ใช่ไม่ใช่อากาศใต้น้ำ
ใช่เหรอ
ใต้น้ำไงแต่มาขึ้นอยู่กับที่นะ
เห็นแล้ว แต่งงไงมันขึ้นเลยขนาดนั้นนะ มันไม่กินเลยวะ
ตอนแรกไม่ยอมถ่าย
เออเราได้ถ่ายได้หลายช็อตแล้ว ได้กี่ตัว15 16 ตัวได้ปะ เหมาคนเดียว9แต้มเฉย ตกปลาไม่เป็นอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
กัดแล้ว
ไม่การ์ด
กัดแล้วนะ
ไม่ได้การ์ดเดี๋ยวอยู่นี่ เฮ้ย ปุ๊บเลย
น่ะอะไรอ่ะ
มันจะกัดจะดิแต่ว่า
โอ้ดูมุดเลยนะมุดอยู่กับที่เลยนะ
ยกสุดแล้ว
ใหญ่ด้วยน่ะ โลกว่า ถึงปะวะ ถึงปะวะถึงแล้ว เราเดาเลยน่าจะถึงอะ
นะ
มุดเลยอ่ะ
มุดดิก็ดูนะใครขึ้น
คลิปนี้ไม่ต้องตัดหรอก ไม่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์แหละ จิ้งหรีดยาว3 เมตร ลองเปลี่ยนหมายดู เสียงเราดีซี เสียงอะในคลิปอะ แตกไหม โอเคครับทุกคนเรามาเปลี่ยนหมายนะครับ ปกติตกวันเรามันวัดนี้ดู เพิ่งแหวกไป ไม่รู้เราจะมีตัวปะน่าจะมีเดี๋ยวมันขึ้นเนี่ย ปลาสลิดเป็นปลาที่ต้องใจเย็นนะ ปากมันเล็กนะอันนี้เอาเบ็ดประมาณ เล็กกว่าเบอร์ 1อะ เล่นอะไรมันนะ เล่นอะไรอ่ะ เล่นอะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห เล่นไปเรื่อย ปลาขึ้นกินใหญ่จับจับจับเลยอะ ปกติก็หย่อนแป๊บๆต้องคอย หย่อนทิ้งไว้สักประมาณ30 วินี่ถ้ามันไม่กินก็ ยกขึ้นยกลงได้ เทคนิคผมนะครับ แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆมันไม่กินจริงก็ย้าย แต่เมื่อกี้ผมตกได้9 ตัวละ ลืมถ่ายคลิป ปะ หมายเดิมกว่า ต่อลงปะ ต่อแล้ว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  โอ้หายเลย ทิ้งไว้นะครับ นั่งตก เดี๋ยวนะ โอ้ เมื่อย
ติดอีกแก ติดทุกอย่างยกเว้นปลา ไม่อาหารฟาร์มเฮาส์กินแล้ว
อืมอืม คุณคนเลยก็บอกเลย ไม่กินเลยว่ะตอนแรกยังกินดีๆอยู่เลย
เนี่ย เดี๋ยวรอกินอีกทีเย็นมั้งเนี่ย
เออ เย็นแล้วนะ4:30แล้วนะ
น้ำไม่ไหลไปอ่ะ
แต่มันไม่ใช่ทะเล
เนี่ย แล้วมันเป็น
อาจจะเป็นไปได้ เฮ้ยต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ใช่ปะ
จม
ลมไม่หว่า
เนี่ยอันนี้มันจม
เอาแล้วอุ้ย เอ๊ะของมึงกินไหมกูไม่กินแล้วพวกจ่อนแบบแก เดี๋ยวเยี่ยมันเก่าไม่เกี่ยวว่ะ
บางทีก็เหยื่อเก่าก็เกี่ยวนะ ต้องเราเป็นเหยื่อ
เออลอง
เพราะว่าบางทีเหยื่อมันอาจจะเหนียว
เออเนาะ ปลาเลือกกิน ลองขนมปัง
คุณฟังไม่รู้จะกินไหมนะ
ลอง
ยากปั้นยาก ถ้าใช่ของฟาร์มเฮาส์มันจะเหนียว
เออ โอ้แล้วมือเปียกด้วย แจ๋ว แจ๋วเลย มือเปียกก็แจ๋ว ลองไหม
น่ากินอยู่ฟัง โอ้มดที่อะไรขึ้นได้ก็ไม่รู้
มีไหมรอมันนี่ รอมันเอาจากคุดก่อน
ทำอะไร ตีไว้งั้นอ่ะ โอ้โหโคตรสุด
ก็ขี้เกียจตีไงก็ตีทิ้งไว้
เพื่อตีทีหลังเดี๋ยวไม่ตรง
เออ เดี๋ยวดิ
ตีไว้แล้วเดี๋ยวพอเวลามันออกจากคุดปุ๊บค่อยซัด
กินเลยกินเลย ดูกินดูกินดูกิน
มันเป็นเพราะกูปะวะ มาปุ๊บเดี๋ยวหาย
เคยตกปลาซิวด้านนี้แม่งโคตรเก่งเลย
เขาก็มีคนตกกันนะเว้ย
อ้าวก็เหยี่ยวตกได้เมื่อกี้ไงที่หลุดไป
ปลาซิว
เออ
ปลาซิวเขาก็ตกกันนะเว้ยปลาซิวอ่ะ
เฮ้ยตัวแม่งเล็กจัดตกได้คือโคตรเก่งจริง
ก็เบ็ดเนี่ยเบ็ดเล็ก
อืม
เบ็ดนั่นแหละเบ็ดตอนแรกที่เราหยิบอ่ะไอ้อันเล็กๆอ่ะดำๆอ่ะ เล็ก
เฮียแม่งสงสัยจะกัดอยู่แล้วแล้วทีนี้กูเสือกไปยกสูงคนไปหน่อยไงเหยื่อ
เออกูว่างั้นแหละ
เอาละ
อะไรวะ
อย่าเดินเหยี่ยวของมึงอะ เนี่ย
เฮ้ยหามาลบหามาลบ
อ้าวเหยื่อหลุดไปตอนไหนวะ จมแล้วเหรอ
เหยี่ยวของมึงอะ มาอยู่งั้นนะ
สวัสดิ์ชัน
เพื่ออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมาปุ๊บเราเหยียบไปกันเร็วเลย
วิธีส่งเหยื่อ ดีดเหยื่อไป
มาดี
ดีไปเดี๋ยวนิ้วตัวเองเนี่ย ปึ๊กแล้วอุ้ย
พอแกไอเมียวเอาเครื่องช็อตมาแล้วเราตกอยู่ดีๆมาช็อตตรงนี้
จบ
ลอกไข่หัวให้เฮีย
ถีบแม่งลงน้ำไปเลยแหละ
ถีบลงน้ำแล้วเครื่องช็อตตาม
เอาเอ้ยเอา กูมีลำโพงไหมวะเดี๋ยวโยนดอกลำโพงลงแม่งเลยเฮีย หาโบมึงโอ้
อะไรกี่กะ
ลำโพงมาไม่เอามาเปิดเพลงอ่ะ
อยู่นู่น กูสายโยนหนีมึงแล้วมึงยังจะตามมาข้อมูอีก
เตล่า เดี๋ยวเหี้ยล่างกูอยู่ ล่างละ วิ่ง เนื้อหมูหนึ่งขีดสามารถตกปลาได้เยอะนะถ้ามันกินดีๆอ่ะ
ไม่ถึงขีดเลยเนี่ยไอ้ที่เอามาแค่นี้แค่ยิ้มนิดเดียวเนี่ย
เออ อาจจะถึงขีดนี่ก็แบบได้ทั้งวันอ่ะจริง
ถ้าตมาตอนเช้าปลาจะกินเช้าๆเว้ยสลิดอ่ะ
เออ
ถ้ามีลำยิ่งดีนะ
พรุ่งนี้ไปวิทย์ไลเลย
เอาไหม
แล้วเหี่ยวโดนแล้วอยู่แล้วน่ะ
ยัง
ถ้าวัดที่อะไรนะ
ไอ้นี่ไงเชือกหมึกไง เฟียบอะเฟียบอะ ใส่เฟียบ
พอปลากำลังต่อกูไอ้ทามยกตลอด
เอ้ามันต้องอย่างนี้แหละ ไอ้ยาแล้วสายจุ่มน้ำเปื่อยหมดเต
ไม่จุ่มมึงมองไงจุ่มวะฮะ
ดูดีๆ
เต้ปิดเน็ตนี่แหละ
กูไม่ได้ปีด พักสายตามึงอ่ะ
ใช่เหรอ
อ่านเลยพักสายตาเธอนะคนดี
แสดงว่านานเกินไป
หลับลงตรงนี้ที่ที่มีแต่เราสองคน ถามเคยฟังมั้ย
ไม่เคยอ่ะ
โอ้
ไอ้ที่นี่
เปิดตลอดที่อยากออกเลยเพลงเนี้ย
ใช่เหรอ
แล้วก็เพลงนั้นอ่ะที่ไอโนเขาชอบพูดว่าเอาอีกเพลงนี้อีกไอ้นั่นอ่ะ
อ๋อ
สุดไกลตาฟ้ากว้างใหญ่แห่งใด
อ๋อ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 
คนละเพลงกันมาอ๋ออะไรมึงอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว เอ้า
กูหมายถึงว่าเดี๋ยวว่าเพลงเจอเพลงนั้นหรอก
แล้ว ไอเพลงนี้เคยฟังฟังบ่อยด้วย
คันนี้เอาตีกระสูบอย่างเดียว
คันไหน
เนี่ย
คันนี้เหี่ยวเจียวกว่า
คันกูสำหรับตีกระสูบเลยครับ
คันนี้เหี่ยวมันยาวเลี้ยวเลย
ตีกระสูบใครก็ใช้คันยาว
แปลกตรงไหน ไม่ใช้ได้
ใช้ได้แต่เขาไม่ใช้กันไง
เออก็ใช้ได้ไง
เขาโดน
เอาคันตกหมึกไปตกกระสูบอ่ะเหรอ
มันเธอ
เออคันอ่อนดีด้วย
คันนั้นอ่ะคันนั้นไปตกอ่ะคันที่เราดูตอนนั้นที่เราเจอ
เออโคตรมันอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่ได้คุยกับมึง หมายถึงว่าคันที่กูไปเจอไอ้เต้อะ
เอาคุณนึกว่าคันที่ไปพูดถึงไอ้วันนั้นอะ ไอ้คันม่วงๆอ่ะ
โอ้ยคันนี้กูบอกเลยว่าผิวกว่าเยอะ
อ่อนมาอันนี้อีกอ่ะหน่อยนึงอ่ะ
อ่อนกว่าของกูอีก
เฮ้ยขอบคุณวะ
แล้วก็เบียดกูจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว ยัง
ไปมึงไปมึง
ไปแล้วมันเดินไปแล้ว
ใบเลี้ยวเมื่อกี้
เขาเนี่ยตึงเพี้ยกูบอกเลยโดน นั่นน่าจะเท่าฝ่ามือตัวเนี้ย
โอ้ยทำมันเล็กขวาแล้วมั้ง
โอ้
เนี่ยโอ้พอปลาตอดของกูแล้วแม่งยกตลอดเลยมันเป็นอะไรวะ
ก็คุณยกพอดีอะแม่งต่อไงไอ้เหี้ย มันไม่กินก็ต้องเปลี่ยน
แม่งเดี๋ยวกูให้คอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกแม่งเลย
โดนบ่อย
แล้วมาค้าบูชาอีก
มากัมพูชา อย่างชอบอะ
ผมไม่ได้เจอสงกรานต์ผมมาค้าบูชา
ไม่ได้จะสงกรานต์นานแล้ว
เดี๋ยว
เรียกไปหนาวะเหี้ย
ครับ
อะไรมึง
อ่อย
อะไร
เอาไปอ่อย
มึงอ่อยเองสิ
กูอ่อยไปถึงที่ไหนเนี่ยปลา
มึงก็โยนนี่สิ
ไอ้สัสบอก เนี่ยมันไปให้มึงไหม กูใส่เบ้าตาไหม จำเบ้าตามเชื่อบนนี้
มึงโยนตอนลมแม่งมามันจะไปให้มึงเหรอ
ถึง
เดี๋ยวเขาจะหมดละเดี๋ยวเหยื่อหมดก็กลับมา
โอเคไอ้ทวมตีปลาช่อน